อสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่ เสนอบ้านเดี่ยวราคาถูกกว่าราคาประเมินทำเลทองใกล้ตัวเมือง สาม นาทีถึงตลาดรวมโชค ห้า นาทีถึงเซ็นทรัลเฟส หมู่บ้านรุ่งเรืองเล็กวินสันผีเสื้อ เชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่จอดรถ หนึ่ง คัน พร้อมอยู่ตกแต่งครบครันชุมชนล้อมรอบเดินทางสะดวก ใกล้แยกรวมโชค และแยกลิขิตชีวัน ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ค่าโอนคนละครึ่ง ยินดีดูแลสินเชื่อทุกขั้นตอน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่